สบายดีสวัสดีสวัสดี PFC เบิดทุกคนเด้อสวัสดีกันยามเช้าทุกคนเช้าตอน7โมงมื้อนี้สิเป็นมื้อปั่นข้าวของครอบครัวลุงลี่เนาะทุกคนเนาะตอนนี้เอง รถกะมาฮอดเฮือนลุงลี่เป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะทุกคนเนาะมื้อนี้จะปั่นข้าวไก่น้อยกับปั่นข้าวเหนียวของแม่น้องป่านเนาะทุกคนเนาะซึ่งสิแบ่งออกเป็นปั่นสองเทื่อเนาะข้าวของลุงลี่ที่เป็นบ่แม่นข้าวไก่น้อยเพราะว่านาหันเฮาใส่ข้าวสองแบบเนาะทุกคนข้าวไก่น้อยนี่มันเป็นเกี่ยวก่อนแล้วก็เลยได้ปั่นก่อนเนาะทุกคนเนาะ มาเตรียมตัวไปปั่นข้าวกันทุกคน ปั่นตั้งแต่เช้าเลยเนาะบางทีหลังจากที่ปั่นข้าวแล้วแล้วลุงลี่เองก็คือสิได้กลับเวียงจันทน์เนาะทุกคนบางทีนะบางทีก็บ่ได้กลับถ้าได้กลับจั่งใดก็สิอัปเดตอีกเทื่อนึงเนาะทุกคนเนาะนี่มาแต่งตัวไปปั่นข้าวกันทุกคนวิธีป้องกัน การปั่นข้าวอยู่พี่เฮ็ดจั่งใดเนาะ ก็ยังคงปั่นข้าวด้วยรถ ตั้งแต่สมัยตะกี้ FC บอกว่า อยู่ไทยประมาณ 4-50 ปีก่อนก็ใช้แบบนี้คือกันว่าซั่นทุกคนจะเป็นรถที่เพิ่นซื้อมาแต่ฝั่งไทยแล้วเพิ่นเอามาใช้ในการรับจ้างปั่นอยู่แถวชนบทลาวเด้อทุกคนเด้อสำหรับราคาลาเคอได้จักปอกจักเป่าอันนั้นน้องลี่เองสิ มาอัปเดตอยู่ท้ายคลิปวิดีโอเนาะทุกคนเนาะหลังจากที่ปั่นแล้ว ทุกคนอยู่ทางแถวพี่เพิ่นสิ อัน กันแนวนี้เด้อทุกคนบ่ให้เวลาปั้นหั้นนะมันสิอัน หมุนแฮงๆทุกคนต้องได้ปกหัว แบบนี้นะทุกคนเนาะมันจึงบ่คายเฮาบ่ให้คายเข้ามันเข้ามาคอ เนี่ยทุกคนแล้วเราก็ จึงใส่หมวกเนาะทุกคนเนาะโอเคไปเดี๋ยวเราไปเบิ่งกันทุกคน
ทุกคนตอนนี้กำลังเริ่มเด้อ
ไปสิเริ่มแล้วพอเริ่มสิสตาร์ทละ
อันนี้เป็นข้าวของแม่น้องป่านเลยสองกองนี่ทุกคนไปเดียวไปเบิ่ง
อันนี้ข้าวเจ้าอันนี้ข้าวเหนียวอะ
เออ
ข้าวเจ้าข้าวเหนียวข้าวไก่น้อย
ตัวกล่องสุดท้ายเป็นกล่องข้าวไก่น้อยทุกคน
มัดเมื่อ200ค่อยไล่มัดหนึ่ง2 โล
<laughs> หนักเด้เนาะเอาจับมาเบิ้งห่วงหนึ่งแม่หน่อย มัดหนึ่ง เพราะว่าข้าวไก่น้อยนี่นะทุกคนมันจะหนักหนักนี่นะถูกไหมเป็นเม็ดดีขนาดเนาะนี่นะ เม็ดดีแหง
เอาผู้ถ่ายคลิปเจ้าสิได้จักเป๋าจ้ะวะ
ตัว <laughs> นี่วะให้เดา
ฮะ
ให้เดาแต่ข้าวไก่น้อยเลย
ประมาณ
เจ้าว่าได้จักเป๋า
10เป่าไป
10 เป่า
ไล่สุด 10เอาเจ้าสิได้จักเป่าอ่ะ
30 เป่า
ค่อยเคยไปปั้นบ่เกินแค่
วะ
เป้าเลยบ่ฮอด10เป๋า
บ่ว่า
เอาอีหลีเครื่องมันใหญ่
ประมาณนั่นแหละบ่8 กับ10
ป้อมกับหาโอ้ตรง
เขาไก่น้อยเฟืองมันใหญ่ห่วงมันน้อย
แม่นว่า
ส่งแล้วเอาไปอีกเลยจะบอก ตัวของค่อยนี่ตัวนี้เลยห้าเปา
โอ้ตอนที่หน้าจะใส่ปุ๋ยไล่นี่นะกากระต่ายบินมันบินมาเข้ามาให้เนาะ
ตัวกองนี่ได้เท่าไหร่10 เปา
กองนั้นเนาะโอ้กองนั้นหมดตั้มก็15ไปเลย
คนอันนี้เป็นรถอันปั่นเข้า
อันนี้เลยห้าเปา
ปั่นเข้าอยู่ทางฝั่งลาวเด้อจะใช้รถประมาณนี้
เออนี่ 7 โต
อยู่ทางฝั่งลาวจะบ่ได้ เกี่ยวและปั่นพร้อมเลยทุกคนอยู่พี่เขาจึงเกี่ยวมัดมากองไว้แล้วจึง ปั่นเนาะคืออยู่ทางฝั่งไทยเพิ่นสิเกี่ยวไปพร้อมแล้วก็ปั่นออกแล้วไปตากเอา อันนี้ก็คือปะให้มันแห้งเด้อ นี่ รถปั่นก็จะประมาณนี้เพิ่นก็สิมาสองคน เพิ่นสิมีผู้จับเข้า แล้วก็สิมีบ่อนโต้งเข้า นี่ มีผู้จับนี่สองคนแล้วก็มีผู้แกะออก
แม่น
อันนี้ ไฟ เอาเข้าอันนี้นะ
กาพอมาได้แล้วกาบ้างกันเลย
ไอ้เคยพ่อน้องบอลเพิ่นก็เป็นผู้จับเขาขึ้นแล้วก็ผู้นั่งอยู่รถเพิ่นก็สิป้อนเขาแม่น้องฝานแม่น้องฝานแล้วก็น้องลี่ก็สิเป็นผู้ เอาเขาออกมา เฮ้ยทุกคน ยมลมย้อนมาทุกคน พอไอ้เคยเป็นผู้โยนขึ้นให้เนาะที่ทางฝั่งลาวนี่ปั่นเขาก็สิมีหลายขั้นตอนแน่หน่อยนึงเด้อทุกคน เกี่ยวแล้วก็มาตาก เนาะทุกคนเนาะโอ้ลมย้อน ออกมาแล้วเป่าหนึ่ง เอาสิมาเบิ่งนี่ทุกคน ปั่นออกมาแล้วมันสิเป็นเม็ดจังซี่เลยเด้อนี่ นี่ เนาะ อันนี้ก็คือการปั่นเข้าที่ทางฝั่งลาว น้องลี่ได้ใส่หมวกลึกหมวกกันสีบัวนะทุกคน พ่อก็ไปเคยแล้วแม่ถือหมวกเวียดนามฮั่นแม่น้องป่าน้องเสือสีส้ม ผู้ชายสองคนฮะแล้วแม่นั่นเจ้าของรถเพิ่น เสียงดังแหงเด้อทุกคนบ่ฮู้ว่าพี่ FC สิได้ยินบ่ อันนี้ก็คือกำลังคนเขาอยู่ ใกล้สิหมดแล้วทุกคน น้อย จับเป่าเพอดู ไม่เดียว น้องรถบริเหตุเจอทุกคนจับกองให้น้องลี่ อีกอย่างกันกำไรก็ที่จับน้องมันไม่ละ อันนี้ไฟ จับเป๋า คันบ่มีคนจับมันก็สิเหี้ยเลยทุกคน อยู่ทางฝั่งลาวนี่ปั่นเข้านี่มีหลายขั้นตอนแฮง คืออยู่ทางฝั่งไทยอันก็คือเกี่ยวแล้วก็ปั่นออกมาพร้อมแล้วสบายทุกคน อันนี้มีหลายขั้นตอนเกี่ยวแล้วก็ยังมามัดมัดแล้วก็ต้องได้มากอง คันบ่กองมันก็สิยากเวลาปั่น นี่ก็พอน้องมันไหมเพิ่นกำลัง เอาเข้ามาไว้ หากก็ได้ห้าเป๋าทุกคนนี่ได้ห้าเป๋าแล้วนี่ เดี๋ยวมาลุ้นกันว่ามันสิได้จักเป๋า บางคนก็ว่าสิได้แปดเป๋า น้องรถว่ามันสิได้ประมาณ10 เป๋า เดี๋ยวท้าเบิ่งเนาะ น่าจะได้อยู่8 หา 10 เป๋านี่แหละ อ้าวไฟไหม้ <laughs> เดี๋ยวไฟไหม้ 4 6โอ้ได้7เป่าแล้วทุกคน น่าจะฮอดเด้อทุกคนน่าจะฮอด10เป่าเดี๋ยวมาเบิ่งกัน เพราะว่าเขามันเสียหลายหลาย น้องลี่ คันว่าเขาของง่ายนี่ต้องได้ใช้คนหลายกว่านี้เด้อทุกคนเพราะว่าเปลี่ยนกันโยนเด้ จะโยนขึ้นคือพ่อกับไอ้เคยโยนนั่นแหละทุกคน เนาะ อันนี้ก็เฟืองเอาไว้เกลืองัวตัวนี้นะ อันนี้เพิ่นก็กำลัง ป้อนเขาใส่ ป้ายป้อนเขาก็จะเป็นอีกผู้นึงเด้อทุกคนเพิ่นเมื่อยแล้วเพิ่นก็เปลี่ยนกัน นี่ อันนี้น้องลี่กับแม่น้องปาน นี่จับจังซี่แหละทุกคนต้องมีสองคนต้องเปลี่ยนกันมันเมื่อยแล้วก็เปลี่ยนกัน อันนี้เข้าเขาน้อยใส่คนบ่หลายเนาะ ถ้ากองเข้าใหญ่ค่ะต้องได้ไปเฮาแหงคนมาช่วยถ้าบอกบ่แล้วเนาะ แล้วเดี๋ยวมาเบิ้ง <laughs> ว่าสิได้จักเป่าทุกคน 2 2 4 6 8ว่าได้8เป่าได้8เป่าแล้ว9เป่านี่มันจะได้10เป่าแท้ๆทุกคน ได้9เป่าแล้วเด้ ได้9เป่าปลาย นี่แม่บาง ได้9เป่าปลายเนาะแม่เนาะ2 4 6 8 10ป่ะ 2 9เป่าปลาย
ก็ใส่เอาแมว แล้วเขาไล่เป็นเป่าอ่ะ
เออ ไล่เป็นเป่า เข้าใกล้น้อยแล้วแล้วเด้อทุกคน บัดนี้ยังเข้าแม่น้องปาน เบิ่ง อันนี้เป่าที่10สิ ได้เก้าเป่าแล้วดิ
ฮะ
ได้เก้าเป่าแล้ว
ไอ้ยังก็
ที่10นะ
เป่าที่10 6 4 6 8เป่าที่10
เกือบคือ
เก้าเป่าครึ่ง
เกือบคือ เจ้าของรถเพิ่นว่าเคยปั้นมาก็คือได้ประมาณ8เป่า อันนี้เข้าแม่น้องปานมานี่นะ เข้าได้เข้าเป่าเพิ่ง นี่ทุกคนได้เก้าเป่าครึ่ง ก็บ่ครึ่งปานใดเก้าเป่าปลาย
ปั้นตัวนี้ก่อนปั้นตัวนี้ก่อน
หน้ามืดทีบนี่เข้าเก้าเป่า
น่าจะว่าเป็นไรได้เข้าเก้าเป่า
ฮอดกับอะไร
ไล่ป่ายพุ่น
ฮอดแท้บ่เป็นตาเนาะ
เข้าไปน้อยนี่ซะ
มันบ่แพ้ทุกคนอีกอย่างตัวหนูกินแด้
เขาเป่าเจ้าแม่สามเป่าต่อล้าน
ตัวหนูกินแล้วก็มันเป็นเพลี้ยมันตายแด้เด้อทุกคน
จะไปซื้อแม่สามเป่าล้าน
สิย้ายแล้วทุกคนสิย้ายไปกองของแม่น้องป่านแล้วบัดนี้นะ
ลงทุนหลายได้ <laughs> จ้างคนทำ
แม่กำลังหายเป่าเขาเด้อล่ะเพิ่นนั่น
90,000
เออ
เช้าหนึ่งเขาได้หนึ่งได้บ่40 โล
บ่ฮอดติ
ได้
ได้ปะ
เป่า48เบอร์ จากเมืองบางโลกเลย
กำลังสิเฮ็ดของแม่น้องป่านต่อตอนนี้นะ
ลงไปตามนัดเลย
ตอนนี้กำลังเริ่มของแม่น้องป่าน ก็เข้าให้ได้ทุกคนนะนี่นะข้าวไก่น้อยที่เราปั้นไปเมื่อกี้นี่แม่นข้าวหนา อันนี้แม่นข้าวให้ ลมมันจะตีครับทุกคนลมมันครับถางมันคลายหมด สำหรับการปั้นข้าวนี้ต้องมีสองคนจับอยู่บนแม่น้องป่านหันแล้วก็ต้องมีหลายๆคนโยนขึ้นแบบนี้ อยู่บนนี้ต้องมีหลายคนในนึงเด้อโยนขึ้นเพราะว่ามันสิเมื่อยเด้อทุกคน นี่ อันนี้พ่อน้องสลายเป็นพ่ออันนี้เป็นพ่อน้องบอนเด้อ น้องรีมแม่น้องป่านก็เป็นผู้จับเป่า ผู้ป้อนข้าวนี่ต้องระวังหน่อยนึงเด้อทุกคนเพราะว่าย่านมือลุดเข้าไปบ่อนนั้นเนาะมันสิปั้นเอามือได้ทุกคนเราต้องได้ระมัดระวังแล้วก็ต้องเป็นผู้ที่ชำนาญเนาะทุกคนเนาะ นี่ เพิ่นต้องได้ป้อนเข้าไวๆไวๆเลยมันสิดูดเข้าไปเลยแบบนั้นนะ เฟืองมันก็สิทางงอกอยู่บ่อนนี้เฟืองก็ได้ ทางงอกอยู่บ่อนนี้เนาะ บ่อนนี้ก็เป็นผู้ เอาออก เต็มแล้วก็หิบเอาออกเต็มแล้วก็หิบเอาออกคือทางฝั่งลาวนี่เพิ่นสิไล่เป็นเป่าเด้อทุกคน อันนี้ก็แล้วแต่เนาะบางทีกระเป๋าหนึ่ง10,000 11,000อันนี้ก็แล้วแต่ลมกันทุกคน เดี๋ยวนี้เพิ่นก็เริ่มขึ้นละ นี่ ลมมันย้อนมาทุกคนเห็นบ่เฟืองปิวกลับมาทางนี้ปกตินี่มันสิบ่มาทางนี้ แม่น้องปาน แม่น้องปานกับน้องลี่ พอ อีกหน่อยหนึง ยังบ่หลายปานใดแล้วทุกคน เดี๋ยวมาเบิ่งของแม่น้องปานนี่สิได้เป่า ได้ตอนนี้ได้5 เป่าแล้วแต่ว่าเป็นเป่าน้อยเด้อ น่าจะได้ประมาณเกือบฮอต10 เป่าคุณบ่ เป่าน้อยนี่ กองอยู่ทางหลังพอท่านมันอย่างบ่ทันได้ปั้นเด้ออันนั้นเป็นข้าวเจ้า ยานมันป่นกันทุกคนยานมันแข็ง หาก็ได้5 เป่า 5 เป่า ผู้นุ่งเสื้อฟ้าให้แม่นเพิ่นนั่นต้องได้เบิ่งกวดสอบ รถเนาะยันเฟืองมันติดขัดยันรถมีปัญหา ถ้าเสียงมันบ่ชัดเจนก็ขอโทษขออภัยด้วยทุกคนเนาะเพราะว่ามันสิได้ยินอยู่ว่าตอนนี้น้องรถใส่ใหม่อยู่ ต้นคลิปมันก็คือลืมเปิดใหม่ ได้แปดเป่าแล้ว ได้แปดเป่าปลาย ตัวนี้บ่ได้ปั้นติ น้อย ยังสิกาปั้นเข้ากั้นอีกวะ เออ ย้ายสามบ่อน
แม่น
อันนี้เข้าอันเดียวนี่นะ
ข้าวเจ้า
เออ อันนี้ปั้นติ
บ่ เพิ่นจะเอาไว้ท่าปั้นพร้อมอีกตัวหนึ่งเด้ คันเฮาปั้นตัวนี้นะ ตัวนั้นมันเหลือน้อยเขาบ่มา
ตัวนั้นก็ข้าวเจ้าหวะ
เออ
ไป
ทุกคน ตอนนี้ปั้นแล้วเบิดแล้วเด้อเนาะ อันนี้จะเป็นข้าวไก่น้อยทุกคน ข้าวไก่น้อยนี่แม่น 2 4 6 8 10 ได้ 11 เป่า โตไล่เงินแท้ๆ แม่น 10 เป่าเลยทุกคนเด้อ เพราะว่าเฮาเอามาค่ายใส่อีกเป่าหนึ่งเพื่อให้มันมัดได้เนาะทุกคนเนาะ ตอนนี้กะแล้วเบิดละ รถปั่นเพิ่นกะเมือละทุกคน รวมทั้งหมดทั้งของแม่น้องปานกับของน้องลีแม่นได้ 32 เป่าเนาะทุกคนเนาะ เป่าหนึ่ง ราคาเป่าเต็มตัวนี้หั้นนะทุกคน แม่นเป่าหนึ่ง 12,000 กีบเด้อทุกคนเด้อ 12,000 กีบต่อเป่าหนึ่ง สำหรับค่าปั่นเนาะ รวมทั้งหมดของเฮาแม่นได้ 32 เป่า ค่าปั่นแม่นถืกอยู่ 500 บาททุกคน รวมทั้งเบิด 32 เป่าถืกอยู่ 500 บาทเนาะ นี่ จะมีข้าวเจ้า ข้าวเหนียว และกะข้าวเหนียวก่ำนะทุกคนเนาะ เรียบร้อยแล้วปีนี้ สำหรับข้าวไก่น้อย ตอนนี้กะสิพากันเมี้ยนข้าวแล้วกะพ่อสิเอาข้าวไปสีกินทุกคน สีกินข้าวใหม่เนาะ เพิ่นจะกินข้าวไก่น้อย เพิ่นก็สิเอาข้าวไก่น้อยนี้ไปสี แล้วกะให้เอื้อยกับอ้ายเขยเอาไปกินอยู่เวียงแด่เนาะทุกคนเนาะ แล้ววันนี้กะยังอีกเนาะทุกคนเนาะ ยังสิได้เกี่ยวอีกรอบนึงก็คือข้าวตัวที่เฮาไปใกล้ๆ ตัวที่เฮาไปกู้มื้อวานนี่แหละเนาะทุกคนเนาะ นี่ ข้าวทั้งหมด อันนี้จะเป็นเม็ดข้าวของแม่น้องปาน อันนี้จะเป็นข้าวเจ้าทุกคน นี่ จะเป็นเม็ดประมาณนี้ สำหรับข้าวไก่น้อยให้มันจะเป็นข้าวเม็ดตึงๆ ตุ้ยๆ ทุกคน ทุกคน คลิปวิดีโอนี้น้องลี่เองก็สิขอตัวลาไปก่อนเด้อทุกคนเด้อ นี่ก็เป็นอีกหนึ่งคลิปวิดีโอที่เป็นวิถีชีวิตของอยู่แถวชนบทลาวเนาะทุกคนเนาะ รถปั่นข้าวก็จะเป็นรถปั่นข้าวที่เพิ่นซื้อมาจากฝั่งไทยพุ้นละเนาะ เอามารับจ้างปั่นข้าวอยู่แถวชนบทลาวเฮาเนาะ ยังคงใช้รถแบบนี้เนาะทุกคนเนาะ ก็ยังบ่แน่ใจว่าอีกจักกี่ปีจึงสิมีผู้ซื้อรถปั่นข้าวมาแต่ฝั่งไทยมารับจ้างเนาะทุกคนเนาะ ส่วนหลายก็คือสิบ่มีดอก เพราะว่ามันบ่มี มันน้อยหั้นนะทุกคน ที่สิมีรถ ที่สิมีนาแบบท่งกว้างแบบคือนาน้องลี่หั้นนะ มันน้อยคนที่สิเฮ็ดแบบนั้นเนาะ ถ้าหากเฮ็ดแบบนั้นมันน้อยคนที่สิไปเหมาดำนาสินะทุกคนเนาะ ก็สิประมาณนี้แหละเด้อทุกคนเด้อ เดี๋ยวคลิปวิดีโอนี้ก็ขอตัวลาไปก่อน ข้าวเฉพาะเทื่อนี้มันได้ 32 เป่าเนาะทุกคนเนาะ ถ้าหากเกี่ยวอีกชุดหน้าแม่นน้องลี่สิถ่ายให้เบิ่งอีก ถ้าหากได้มาล้องชานเนาะทุกคนเนาะ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าเด้อ